ครับผมสวัสดีครับวิดีโอตัวนี้นะครับเป็นวิดีโอแนะนำการใช้งานนะครับแอป SHIPPOP นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจจะใช้งานนะครับผ่านแอปตัวนี้นะครับขั้นตอนการใช้งานนะครับมีอะไรกันบ้างสามารถทำตามผมนะครับภายในคลิปนี้นะฮะไปทีละขั้นตอนได้เลยนะครับส่วนอุปกรณ์นะครับที่ลูกค้าจะต้องมีนะครับในการใช้งานนะครับในวิดีโอตัวนี้นะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับก็คือ Pop Print นะครับที่หน้าตาอย่างนี้นะครับที่จะได้จากทางเราไปนะครับแล้วก็สมาร์ทโฟนนะครับหนึ่งเครื่องนะครับที่ใช้ประกอบกับการปริ้นนะครับรวมถึงการส่งด้วยนะครับผมแอปตัวนี้นะฮะทำได้หลายอย่างมากนะครับเพียงแค่ลูกค้ากดเข้าไปนะฮะก็จะสามารถเช็คได้ทั้งจุด drop off นะฮะแล้วก็ tracking นะครับรวมถึง เอฟ เอ คิว ตรวจสอบราคาต่างๆนะครับที่ปกติแล้วเราต้องเข้าไปเช็คในเว็บของ SHIPPOP นะฮะอันนี้เราสามารถเช็คผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลยนะครับรวมถึงสามารถปริ้นใบปะหน้านะครับผ่าน Pop Print ตัวนี้ได้เลยนะครับส่วนขั้นตอนนะครับการใช้งานจะมีอะไรกันบ้างตามไปดูกันได้เลยนะครับ ครับผมมาในขั้นตอนแรกนะครับก็จะเข้ามาในหน้าแอปพลิเคชันนะครับที่ลูกค้าโหลดมานะครับก็จะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับคลิกเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับให้ลูกค้าทำการล็อกอินนะครับกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับให้ลูกค้านำ Account ที่ลูกค้าสมัครนะครับกรอกเข้าไปในแอปพลิเคชันของ SHIPPOP ได้เลยนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะครับก็จะพามาในหน้าแรกนะครับผมผมจะแนะนำไปทีละขั้นตอนเลยนะครับว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ของเรานะฮะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมมาในขั้นตอนแรกเลยนะครับลูกค้าสามารถติดตามหมายเลขพัสดุได้นะครับจากทางด้านบนนี้เลยนะครับเพียงแค่ลูกค้า Copy นะฮะหรือว่าจดหมายเลข tracking นะครับแล้วมากรอกบนด้านบนนี้นะครับก็จะสามารถติดตามเลขพัสดุได้เลยนะครับรวมถึงนะครับด้านล่างนะฮะก็สามารถเช็คจุด drop off ได้เช่นกันนะครับตรงด้านล่างซ้ายมือนี้นะครับให้ลูกค้าคลิกเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ค้นหานะครับจุด drop off นะครับที่อยู่ใกล้ตัวของลูกค้าได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถนำไปส่งได้เลยนะครับปรากฏเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะขึ้นจุดที่ลูกค้าอยู่นะครับรวมถึงจุด drop off นะฮะที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นนะครับลูกค้าก็สามารถคลิกเพื่อดูได้นะครับและหลังจากนั้นนะฮะอันนี้ก็จะขึ้นยกตัวอย่างเป็นพันทิพย์พลาซ่าประตูน้ำนะครับถ้าผมคลิกเข้าไปแล้วนะครับผมทางแอปของ SHIPPOP นะฮะก็จะพาไปยัง Google Map นะครับหากลูกค้าไม่เคยไปก็สามารถเดินทางผ่าน Google Map นี้ได้ด้วยนะครับผมเพียงแค่คลิก location ที่ลูกค้าต้องการจะไปนะครับต่อไปนะครับจะกลับมาที่แอป SHIPPOP นะครับผมนอกจากนี้นะครับสามารถค้นหานะครับหมายเลขไปรษณีย์นะครับในที่ต่างๆนะครับเพื่อหาจุด drop off ได้ด้วยนะครับรวมถึงรหัสไปรษณีย์ได้ด้วยเช่นกันนะครับนอกเหนือจากที่ลูกค้าอยู่นะครับอันนี้สมมุติผมยกตัวอย่างเป็น เชียงรายก็ได้นะครับผมสักหนึ่งที่นะฮะเมื่อลูกค้ากดเข้าไปแล้วนะฮะหลังจากนั้นกดค้นหานะครับก็จะมีที่อยู่นะครับรวมถึงหมายเลขไปรษณีย์นะครับที่ลูกค้า search เข้าไปนะฮะขึ้นมาให้ลูกค้าเลือกได้ด้วยนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นเชียงรายนะครับหมายเลขรหัสไปรษณีย์นะฮะห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับเมื่อลูกค้าคลิกเข้าไปแล้วนะครับก็จะขึ้นนะครับ SHIPPOP นะฮะที่เป็นจุด drop off นะฮะที่อยู่ในบริเวณเชียงรายนะฮะที่ผมเลือกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมตอนนี้ผมก็จะทำการปิดไปนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในหน้าของการตรวจสอบราคานะครับที่อยู่ตรงกลางนี้นะฮะเมื่อลูกค้าคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็เช็คราคาได้นะครับผมในเลขที่ลูกค้าจะต้องการจะส่งไปปลายทางนั้นนะครับอันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับจากทางที่อยู่นี้นะครับแล้วก็ปลายทางก็ยกตัวอย่างเป็นเชียงรายเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับก็คือห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็กรอกน้ำหนักของพัสดุให้เรียบร้อยนะครับรวมถึงขนาดของกล่องนะครับแล้วกดตรวจสอบราคาได้เลยนะครับครับผมก็จะมีขนส่งนะครับขึ้นมาให้ลูกค้าเลือกนะครับรวมถึงเวลาทำการนะครับที่จะถึงจุดหมายปลายทางด้วยนะครับรวมถึงราคาต่างๆนะครับลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับว่าขนส่งไหนนะครับเหมาะกับลูกค้าที่สุดนะครับผมต่อไปก็ผมก็จะกดกลับไปนะครับในฟังก์ชันถัดไปนะครับทางด้านขวามือข้างล่างนะครับผมก็จะเป็น เอฟ เอ คิว นะครับหรือว่าคำถามที่พบบ่อยนะครับอันนี้ก็จะพาลูกค้านะครับไปยันหน้าเว็บนะครับเป็นข้อมูลนะครับที่ลูกค้านะครับสอบถามเข้ามานะครับผมกับทาง Shippop นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็จะทำการปิดไปนะครับในส่วนต่อไปนะครับอันนี้คือหน้าหลักนะครับผมในส่วนที่สองก็คือสถานะนะครับก็เช่นกันนะครับก็คือในหน้าแรกเลยก็คือการค้นหาเลข tracking นะครับแต่เพียงแต่จะค้นหาภายในหน้านี้เท่านั้นเองนะครับก็สามารถติดตามพัสดุได้นะครับผมในส่วนต่อไปนะครับก็จะผมจะแนะนำลูกค้าต่อไปในการสร้างรายการนะครับก็คือตรงกลางนี้เลยนะครับให้ลูกค้าคลิกเข้าไปได้เลยนะครับผมแล้วก็ทำการสร้างรายการเลยนะครับเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้เจอครั้งแรกเลยนะครับก็คือการกรอกข้อมูลนะครับแบบ Free Text นะครับลูกค้าจะต้องกรอกตามที่ทางแอปพลิเคชัน Shippop ระบุไว้นะครับก็คือชื่อนามสกุลบรรทัดแรกนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับบรรทัดที่สองแล้วก็ที่อยู่นะครับอันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างนะครับกรอกลงไปเลยนะครับ ในส่วนของที่อยู่นี้นะครับผมลูกค้านะครับสามารถตรวจสอบนะครับเลือกที่อยู่ใกล้เคียงได้นะครับโดยที่ลูกค้านะครับไม่จำเป็นต้องพิมพ์ไม่ครบนะครับอันนี้ผมจะยกตัวอย่างสมมุติว่าผมพิมพ์หมายเลขทะเบียนบ้านนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ผมก็จะยกตัวอย่างเป็นแขวงหรือว่าตำบลหรือว่าอะไรก็ได้นะฮะเมื่อลูกค้ากรอกไปสักอย่างหนึ่งที่เจาะจงแล้วนะครับแล้วก็ลูกค้าก็กดตรวจสอบข้อมูลนะครับทางแอปพลิเคชัน Shippop นะฮะเราก็จะขึ้นที่อยู่นะครับที่มีความใกล้เคียงกับที่ลูกค้ากรอกไปนะครับมาให้ลูกค้าได้เลือกนะครับผมลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยนะครับโดยที่ลูกค้าไม่จำเป็นต้องกรอกให้ครบถ้วนนะครับก็เลือกที่อยู่ที่ตรงกับทางที่ลูกค้าจะส่งได้เลยนะครับผมผมจะเลือกเป็นพญาไทพญาไทกรุงเทพมหานครนะครับเช่นกันนะฮะในปลายทางของผู้รับก็กรอกให้ตรงนะครับกับทาง Free Text นะครับที่กำหนดไว้นะครับ ครับผมผมก็จะยกตัวอย่างเป็นบางรักนะครับแล้วผมก็จะกดตรวจสอบข้อมูลนะครับทางด้านขวามือเช่นกันนะครับก็จะมีขึ้นมาให้ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับเช่นกันกับที่อยู่ต้นทางนะครับผมก็จะกดเลือกไปเลยนะครับนะครับเช่นกันนะฮะก็กรอกน้ำหนักแล้วก็เลือกขนาดของกล่องพัสดุให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการจัดส่งได้เลยนะครับผม ลูกค้านะฮะเลือกขนส่งนะครับผมก็จะยกตัวอย่างเป็นไปรษณีย์ไทยนะครับก็ยืนยันการทำรายการนะครับเช่นกันครับผมก็ยอมรับเงื่อนไขนะครับแล้วก็ยืนยันการจ่ายเงินได้เลยนะครับครับผมหลังจากนั้นนะครับลูกค้าก็ทำแบบเดียวกับในเว็บของ Shippop ได้เลยนะครับแล้วก็ทำการสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ชำระผ่านช่องทางอื่นๆได้เช่นกันนะครับก็จ่ายเงินเรียบร้อยนะฮะเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับก็สามารถจัดส่งได้เลยนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นหน้ารายการพัสดุนะครับหน้ารายการพัสดุนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีรายการทั้งหมดนะครับที่ลูกค้าทำการจัดส่งนะครับแล้วก็แยกออกมาเป็นแต่ละหัวข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นการรอชำระเงินนะครับการเตรียมจัดส่งนะครับกำลังจัดส่งนะครับรวมถึงส่งสำเร็จแล้วนะครับตีกลับนะฮะแล้วก็พัสดุที่เกิดข้อผิดพลาดด้วยเช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในหน้าของข้อมูลส่วนตัวนะครับอันนี้ก็ลูกค้าสามารถตรวจเช็คได้นะครับหน้าข้อมูลส่วนตัวนะครับก็จะมีข้อมูลของลูกค้าเองนะครับแล้วก็ติดต่อเรานะฮะก็จะมีข้อมูลที่ให้ลูกค้านะครับสามารถติดต่อ Shippop นะครับได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับรวมถึงอีเมลนะครับแล้วก็ ไลน์ แอดนะครับก็จะมีให้ลูกค้าเช่นกันนะครับอันนี้ก็สามารถคลิกไปได้นะครับเมื่อลูกค้าคลิกตรง ไลน์ นะครับก็จะเปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ให้กับลูกค้าได้ติดต่อกับทาง Shippop เราได้เลยนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับอันนี้ผมจะลอง test นะครับการใช้งานนะครับแอปพลิเคชัน Shippop นะครับกับเครื่องปริ้น Pop Print นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะทำการเปิดเครื่องนะครับอ่าให้เกิดปุ่มสีเขียวอย่างนี้นะครับเมื่อเป็นปุ่มสีเขียวแล้วนะครับให้ลูกค้านะครับทำการเปิดบลูทูธนะครับของสมาร์ทโฟนของลูกค้านะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมาที่หน้ารายการพัสดุนะครับเมื่อทำการเปิดเครื่องแล้วนะครับแล้วก็ไปรายการที่ลูกค้าจะทำการปริ้นนะครับผมก็จะไปที่เตรียมจัดส่งนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับอันนี้ก็จะขึ้นมานะครับก็กดรูปเครื่องปริ้นนะครับตรงมุมขวาบนได้เลยนะครับก็กดคลิกเข้าไปนะครับเมื่อลูกค้าเปิดบลูทูธแล้วนะครับผมแล้วก็เปิดเครื่อง Pop Print เรียบร้อยนะครับให้ลูกค้านะครับไปที่สัญลักษณ์บลูทูธนะครับทางมุมขวาบนนะครับให้ลูกค้าคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการ Connect นะครับเครื่องปริ้น Pop Print ในเครื่องนี้นะครับโดยการกดเลือกเครื่องปริ้นนี้นะครับกดเข้าไปนะฮะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับลูกค้าก็สามารถปริ้นผ่าน Pop Print เครื่องนี้ได้แล้วนะครับผมก็กดปริ้นได้เลยนะครับผมก็จะกดปริ้นไปเลยนะครับ อ่าเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็สามารถจัดส่งได้ทุกที่นะครับเพียงแค่พก Pop Print นะครับเครื่องนี้ไปนะครับพร้อมกับสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็แอปพลิเคชัน Shippop นะครับผมลูกค้าก็สามารถปริ้นนะครับที่ไหนก็ได้นะครับผมปริ้นได้เลยนะครับ ครับผมตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับแอปพลิเคชัน Shippop นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเช็คเลข tracking ต่างๆนะครับรวมถึงการใช้ควบคู่กับเครื่องปริ้นนะครับ Pop Print เครื่องนี้นะครับผมลูกค้าสามารถปริ้นได้ทุกที่นะครับทุกเวลานะครับเพียงแค่พกเครื่องนี้นะครับแล้วก็มีแอปพลิเคชัน Shippop Application นะครับแล้วก็จะเห็นง่ายๆว่ามีเพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอนนะครับลูกค้าก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสอบถามมาได้ที่ ไลน์ แอด Shippop ได้เลยนะครับสำหรับเนื้อหาวิดีโอตัวนี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ